อนาคอนดา versus มังกรโคโมโด ใครจะแข็งแกร่งกว่าและเป็นฝ่ายชนะไป อย่างที่เรารู้กันว่าอนาคอนดาเป็นงูที่มีขนาดใหญ่และหนักที่สุดในโลก อนาคอนดาประกอบไปด้วยสี่สายพันธุ์ย่อย นั่นก็คืองูอนาคอนดาโบลิเวีย อนาคอนดาจุดดำ อนาคอนดาเหลือง และอนาคอนดาเขียว และเนื่องจากอนาคอนดาเขียวเป็นสายพันธุ์ที่ใหญ่ที่สุดในสายพันธุ์ทั้งหมด รวมไปถึงพบมากที่สุดด้วย ดังนั้นอนาคอนดาเขียวจึงเป็นสายพันธุ์ที่เราจะนำมาเป็นตัวแทนของอนาคอนดาในวันนี้ มังกรโคโมโดจัดอยู่ในตระกูลกิ้งก่าสายพันธุ์ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลก พบได้มากที่สุดในอินโดนีเซีย มังกรโคโมโดเหลืออยู่บนโลกราวๆ สี่พัน ตัวเท่านั้น พวกมันกำลังถูกคุกคามให้ใกล้สูญพันธุ์ เนื่องจากประชากรบนเกาะที่เพิ่มมากขึ้น เหยื่อของพวกมันถูกล่าจนลดน้อยลง และการขยายตัวของการทำเกษตรกรรม ทำลายพื้นที่หากินของพวกมันไปมาก ปัจจุบัน มังกรโคโมโดจึงจัดเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองของอินโดนีเซีย และมีถิ่นฐานที่อยู่เพียงแห่งเดียวในโลก ก็คืออุทยานโคโมโดประเทศอินโดนีเซียนั่นเอง พวกมันมีลักษณะอย่างไร งูอนาคอนดาเขียวจัดเป็นชนิดที่ใหญ่และเป็นที่รู้จักกันมากที่สุด โดยทั่วไปแล้วพวกมันจะมีความยาวเฉลี่ย สี่จุดห้า เมตร ส่วนในเรื่องของน้ำหนักนั้นอาจจะมีมากถึง สองร้อยห้าสิบ กิโลกรัม อนาคอนดามีเส้นผ่านศูนย์กลางลำตัวมากกว่า สามสิบ เซนติเมตร ตัวเมียจะมีขนาดใหญ่กว่าตัวผู้ เคยมีการบันทึกสถิติงูที่ใหญ่ที่สุดในโลกไว้ เป็นงูอนาคอนดาที่พบโดยคนงานก่อสร้างในบราซิล มีรายงานว่ามันมีความยาวถึง สิบ เมตร และมีน้ำหนักมากถึง สี่ร้อย กิโลกรัม ลักษณะทั่วไปของงูอนาคอนดา คือจะมีหัวขนาดใหญ่ ลำคอหนา ตาและรูจมูกจะอยู่บริเวณส่วนหัว ทำให้สามารถหายใจ และมองเห็นเหยื่อได้ในขณะที่อยู่ใต้น้ำ ลักษณะสีผิวจะเป็นสีเขียวมะกอก มีลายวงกลมสีดำตลอดความยาวของลำตัว ส่วนบริเวณใต้ท้องจะเป็นสีขาว อนาคอนดาเป็นงูที่ไม่มีพิษ แต่มีฟันและขากรรไกรที่แข็งแรงมากๆ ซึ่งมันก็ใช้ฟันนี้ในการกัดเหยื่อ โดยอนาคอนดาจะฆ่าเหยื่อโดยการใช้ลำตัวบีบรัด แล้วลากลงไปในน้ำเพื่อให้เหยื่อนั้นจมน้ำตาย มังกรโคโมโดเป็นสัตว์ตระกูลกิ้งก่า ตัวที่โตเต็มวัยจะมีความยาวประมาณ สอง เมตร ส่วนในเรื่องของน้ำหนักนั้น โดยทั่วไปจะมีน้ำหนักราวๆ เจ็ดสิบ กิโลกรัม ตัวผู้จะมีขนาดใหญ่กว่าตัวเมียเล็กน้อย โดยมังกรโคโมโดตัวที่ใหญ่ที่สุดที่เคยพบ มีความยาวลำตัวมากถึง สามจุดหนึ่งสาม เมตร และมีน้ำหนัก หนึ่งร้อยหกสิบหก กิโลกรัม มังกรโคโมโดเป็นกิ้งก่าขนาดใหญ่ที่มีหางยาว ลำคอและแขนนั้นแข็งแรงมาก มีหนังที่หนา และมีเกล็ดสีเทาเข้ม ลิ้นของพวกมันเป็นสีเหลืองและเป็นง่าม มังกรโคโมโดมีประสาทหูที่ไม่ค่อยดีนัก แต่พวกมันมีประสาทรับกลิ่นที่ดีมาก พวกมันสามารถกลืนเหยื่อขนาดใหญ่ได้ทั้งตัว โดยการขยายกล้ามเนื้อที่ขากรรไกรออกเหมือนกับงู พวกมันเป็นสัตว์มีพิษ ในน้ำลายของมันนั้นมีแบคทีเรียมากกว่า แปดสิบ ชนิด โดยแบคทีเรียเหล่านี้จะยับยั้งการแข็งตัวของเลือด ติดเชื้อในกระแสเลือด รวมไปถึงแผลที่ถูกกัดนั้นจะเน่าเปื่อย ท้ายที่สุดแล้วสัตว์ที่ถูกโคโมโดกัดก็จะตายในที่สุด พวกมันอาศัยอยู่ที่ไหน อนาคอนดาเขียวมีถิ่นกำเนิดในภาคเหนือของอเมริกาใต้ พบมากที่สุดบริเวณลุ่มแม่น้ำโอริโนโกในโคลัมเบีย ลุ่มแม่น้ำอเมซอนในบราซิล และทุ่งหญ้าลานอสที่ถูกน้ำท่วมในเวเนซุเอลา นอกจากนี้ยังพบในเอกวาดอร์ เปรู และประเทศอื่นในละแวกใกล้เคียง อนาคอนดาเขียวมักจะอาศัยอยู่ในป่าฝนเขตร้อน และมักจะชอบน้ำที่ตื้นและเคลื่อนไหวช้า อย่างเช่นลำธาร แม่น้ำ ทุ่งหญ้าที่มีน้ำท่วมขัง พวกมันจะใช้เวลาส่วนใหญ่อยู่ในน้ำ แต่ก็ยังสามารถพบได้บนบกในป่าที่มีพืชพันธุ์หนาทึบ มังกรโคโมโดถูกจำกัดอยู่เพียงเกาะไม่กี่แห่งของอินโดนีเซีย นั่นก็คือในหมู่เกาะซุนดาน้อย เกาะรินจา เกาะปาดา และเกาะฟลอเรส และแน่นอนเกาะที่มีประชากรของโคโมโดมากที่สุด ก็คือเกาะโคโมโดนั่นเอง กิ้งก่าเหล่านี้ชอบพื้นที่ที่ร้อนและแห้ง และมักอาศัยอยู่ในทุ่งหญ้าโล่ง ทุ่งหญ้าสะวันนา และป่าเขตร้อนที่ระดับความสูงต่ำ พวกมันกินอะไรเป็นอาหาร โดยปกติแล้วอนาคอนดาจะกินสัตว์จำพวกหนูขนาดใหญ่ อย่างเช่นคาปิบาร่า รวมถึงสัตว์ขนาดใหญ่อย่างอื่นอย่างเช่นสมเสร็จ กวาง หมูป่า ปลา รวมไปถึงสัตว์เลื้อยคลานในน้ำอย่างเช่นจระเข้ไคแมน โดยสัญชาตญาณแล้ว เมื่องูอนาคอนดาพบกับมนุษย์ พวกมันมักจะหนีไป การตายของมนุษย์ที่เกิดจากงูอนาคอนดานั้นจึงเกิดขึ้นได้ยากมาก แม้มันจะเป็นงูขนาดใหญ่ และอยู่บนสุดของห่วงโซ่อาหาร แต่ถึงอย่างนั้นงูอนาคอนดาขนาดเล็ก ตัวที่อ่อนแอหรือบาดเจ็บ ก็จะตกเป็นเหยื่อของสัตว์กินเนื้ออย่างอื่นเช่นกัน มังกรโคโมโดเป็นสัตว์กินเนื้อ แม้ว่าพวกมันจะถูกมองว่าเป็นสัตว์กินซากซะส่วนใหญ่ แต่ก็มักจะซุ่มโจมตีเหยื่อที่มีชีวิต อาหารของพวกมันมีความหลากหลายมาก ไม่ว่าจะเป็นสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลัง สัตว์เลื้อยคลาน รวมไปถึงสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมอย่างเช่นลิง หมูป่า แพะ กวาง และควายน้ำ รวมถึงมังกรโคโมโดที่มีขนาดเล็กกว่าด้วย เมื่อมันจับเหยื่อได้ มันก็จะใช้ฟันของมันงับและฉีกเนื้อ หรือถ้าหากเหยื่อมีขนาดไม่ใหญ่มาก มันก็จะกลืนลงไปทั้งตัว พวกมันมีพฤติกรรมอย่างไร อนาคอนดาเป็นงูที่ออกหากินในช่วงกลางคืน ขนาดที่ใหญ่ของพวกมันนั้นทำให้พวกมันเดินทางบนบกได้อย่างลำบาก แต่พวกมันก็สามารถเคลื่อนที่ได้เร็วมากในน้ำ พวกมันเป็นงูที่ชอบอาศัยอยู่อย่างสันโดษ มีอาณาเขตเป็นของตัวเอง มังกรโคโมโดสามารถวิ่งได้เร็วถึง ยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง พวกมันชอบออกหาเหยื่อในเวลากลางวัน เพราะสายตาจะเห็นได้ไกลกว่า สามร้อย เมตร ส่วนในเวลากลางคืน ตาของพวกมันจะเห็นเหยื่อได้ยาก จึงใช้หูและลิ้นในการช่วยหาอาหาร โดยการแลบลิ้นสองแฉกออกมาสัมผัสกับโมเลกุลที่ลอยออกมาจากตัวของเหยื่อ แล้วดึงลิ้นกลับไปแตะอวัยวะรับกลิ่น จากนั้นต่อมรับกลิ่นก็จะส่งสัญญาณไปที่สมอง เพื่อบอกให้มันรู้ว่า สัตว์ที่กำลังจะเป็นเหยื่อนั้นคือสัตว์อะไร ต่อไปเราจะไปค้นหาคำตอบกันว่า หากอนาคอนดาสู้กับมังกรโคโมโด ใครจะเป็นฝ่ายชนะ สัตว์ทั้งสองตัวมีลักษณะทางกายภาพที่แตกต่างกันอย่างชัดเจน มีอาวุธที่ดีคนละแบบ อนาคอนดามีร่างกายขนาดใหญ่ สามารถใช้รัดเหยื่อให้ตายในทันที ในขณะที่โคโมโดก็มีพิษที่รุนแรง แน่นอนมันสามารถฆ่าสัตว์ที่มีขนาดใหญ่กว่ามันได้ ในการต่อสู้แต่ละครั้ง จำเป็นต้องอาศัยในหลายๆปัจจัย แอดจึงขอแบ่งการต่อสู้ออกเป็นสองกรณี กรณีแรก สัตว์ทั้งสองตัวต่อสู้กันในน้ำ ในกรณีนี้แอดมั่นใจว่าอนาคอนดาจะเป็นฝ่ายชนะอย่างแน่นอน เรียกได้ว่าโคโมโดแทบไม่มีโอกาสชนะเลยด้วยซ้ำ หรือถ้ามีก็มีน้อยมาก อนาคอนดามักจะใช้ชีวิตส่วนใหญ่อยู่ในน้ำ ผิดกับโคโมโดที่ใช้ชีวิตส่วนใหญ่อยู่บนบก ดังนั้นเรื่องการเคลื่อนไหวหรือการล่าต่างๆ อนาคอนดาจะเหนือกว่าโคโมโดแน่นอน ต่อไปเป็นกรณีที่สอง สัตว์ทั้งสองตัวต่อสู้กันบนบก ในกรณีนี้แอดก็ขอแบ่งการต่อสู้ออกเป็นสองแบบ แบบที่หนึ่ง อนาคอนดาสามารถรัดโคโมโดได้ก่อน และแน่นอนนั่นคือจุดจบของโคโมโด มันไม่มีโอกาสตอบโต้แล้ว ต่อมาเป็นแบบที่สอง เมื่อเราเทียบความเร็วบนบกแล้ว โคโมโดมีความเร็วที่เหนือกว่าอนาคอนดามาก มันอาจจะกัดอนาคอนดาก่อนก็เป็นได้ แต่อย่าลืมว่าอนาคอนดานั้นมีขนาดใหญ่มาก ดังนั้นพิษของโคโมโดไม่สามารถฆ่าอนาคอนดาให้ตายในทันทีได้อย่างแน่นอน มีความเป็นไปได้หากอนาคอนดาถูกโคโมโดกัดแล้ว อนาคอนดาอาจจะยังสามารถตอบโต้ได้อยู่ และอาจจะสามารถฆ่าโคโมโดได้ แต่ถึงอย่างนั้น อย่างที่บอกว่าพิษของโคโมโดนั้นร้ายแรงมาก อนาคอนดาที่ถูกกัดก็อาจจะตายภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็เป็นได้ สรุปแล้วผลของการต่อสู้นั้น ส่วนสำคัญก็จะขึ้นอยู่กับสถานที่และจังหวะเป็นหลัก ทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลย และนี่คือทั้งหมดสำหรับวันนี้ ขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบ